ครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่กรมชลประทาน บ้านผมเองฮะ เป็นแหล่งที่ค้นพบใหม่ ผมเพิ่งพาน้องมาบุกเบิก นี่ฮะ อยากให้ดูตัวนี้ แดงดีไหมครับ แดง ถึงกระโดงเลย แล้วเกล็ดนี่ ผมไม่แน่ใจจะเป็นเชื้อไหม แต่ตอนช้อนมาแดงมาก นะครับ นี่ยังแดงอยู่เลย เดี๋ยว ตอนนี้ให้น้องๆกำลังค้นหาอยู่ ผมก็กำลังค้นหาด้วยนะฮะ ตัวนี้ถอดสีไปแล้ว นี่คือตัวผู้ทั้งหมดที่ได้นะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันก่อน ว่าน้องๆเขาได้ถึงไหน เป็นไงได้อีกปะ
ได้
ได้อีกนะ
ได้เรื่อยๆ
ไปเราไปดูกัน ครับ นะน้องแถวบ้านนะ เป็นแอ่งน้ำบ่อกกขัง เนี่ยนะ น้องบอกว่า ถ้ามาเองก็คงไม่กล้า ก็เลยชวนผมมาด้วย ผมก็เลยบุกซะเลย แล้วก็ได้ไม่ผิดหวังเลยฮะ สีแดงดีจัง นะครับ ยอดนะยืนยันมาแล้วสุดยอดนะ อันนี้ ในเฟซอ๋อได้เฟิร์มด้วยในเฟซเราก็น้องคนนี้ก็จะชื่อบังวีฮะ
เอาจอย
ได้อีกแล้วนะ ขอดูตัวหน่อยขอดูตัวหน่อย ใช้สวิงเลยนะ ตัวใหญ่ปะ
ไม่ไม่พอได้
อยู่อยู่ไหนวะ
นู่น
อ๋อนู่น นี่นะ เนื้อแดงดีนะฮะ
แดงเลยเว้ย
แดงดีนะฮะ อ่าไม่ผิดหวังแน่ฮะเดอะแก๊ง เดี๋ยวก็ อันนี้ใกล้บ้านผมเลย โอเคฮะเดี๋ยวได้ผลยังไง เดี๋ยวจะรายงานให้ดูต่อไปนะ ครับผมเดี๋ยวเจอกันครับ